พลอากาศเอกกำพล สินธวานนท์ องคมนตรีผู้แทนพระองค์ ข้าพเจ้า นายวีระ วีระพันธ์ นายกสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ในนามของประธานอำนวยการการจัดงานพระราชทานรางวัลเทพทอง ครั้งที่ 14 ประจำปีพุทธศักราช 2555 มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลอากาศเอกกำพล สินธวานนท์องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ มอบรางวัลเทพทอง แก่องค์กรดีเด่น 21 รางวัล บุคคลดีเด่นด้านวิทยุโทรทัศน์ 23 รางวัล บุคคลดีเด่นด้านวิทยุกระจายเสียง 21 รางวัล รวมทั้งสิ้น 65 รางวัล พร้อมทั้งมอบโล่เกียรติยศให้กับผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานพระราชทานรางวัลเทพทองครั้งที่ 14 อีก 21 รางวัล บุคคลดีเด่นด้านวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์ ถือว่าเป็นแบบอย่างความประพฤติและวัฒนธรรมอันดีงาม ตลอดจนการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องชัดเจน นับเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคม และเยาวชนของชาติ องค์กรดีเด่นทั้งภาครัฐและเอกชน เป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ให้การสนับสนุน ให้บุคลากรวงการวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ ผลิตผลงานที่ดีมีคุณภาพ ผลิตรายการที่ให้ประโยชน์ทางด้านการศึกษา การปกครอง สิ่งแวดล้อม กีฬา และความบันเทิง การจัดงานพระราชทานรางวัลเทพทองครั้งที่ 14 ได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้มีน้ำใจอันประเสริฐ ให้การสนับสนุนในหลายด้าน จนทำให้การจัดงานในครั้งนี้บรรลุเป้าหมาย